สวัสดีครับ ผมบอมนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีนะครับ แกะ กล่องเก็บของนะครับ ตัวนี้ของ All New DMAX โฉมปัจจุบันนะครับ หรือปี ยี่สิบ ขึ้นนะครับ ที่เป็น All New DMAX แล้วนะครับ ตัวตัวใหม่ณปัจจุบันเลยนะครับ จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆว่า เหมือนในกรณีรถรุ่นธรรมดานะครับ ที่ข้างบนเนี้ยเป็นหลุมปกติ แล้วอยากจะซื้อกล่องเก็บของตัวนี้ครับ ไป ไปใส่นะครับ ว่า แนวทางเนี่ยมันมีวิธีการแกะยังไงทำเองได้ไหมหรือว่ายังไงนะครับ อันเนี้ยมันจะแกะ ผมไม่ต้องกลัวรถมันเสียนะ พอดีผม ได้ control ตัวบนมานะครับ จากเพื่อนก็เลยขอเพื่อน เขามาทำคลิปให้ผู้ชมทุกท่าน ได้ดูกันนะครับ เหมือนตัวธรรมดานึกออกเนาะตรงนี้มันจะเป็นหลุมเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปอย่างเงี้ย มันจะมีตัวเก็บของนะครับ วิธีการแกะนะครับสำหรับผมนะ ผมใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้ คือถ้าเพื่อนๆมีตัวงัดที่เป็นพลาสติกเนี่ยจะดีกว่านะ เพราะว่า control จะไม่ถลอกนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมใช้ตัวนี้ได้ เพราะผมงัดฝั่ง control control ตัวเนี้ยมันเป็นรถประมูลซากมานะครับ ผมก็เลยขอเพื่อนเขามานะครับ เพราะฉะนั้น หาอะไรที่มันนิ่มๆงัดดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียหายถ้าเกิดว่ามันเกิดถลอกอะไรขึ้นมานะครับ อ่ะนี่นะครับ งัดนะ นี่นะครับ อ่า ค่อยๆงัดทีละข้างอย่างนี้นะครับ งัดเบาๆนะ อันนี้ แล้วก็ยกออกมาอย่างนี้นะครับ ตัวล็อกเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกเห็นไหมครับ ตัวล็อกสี่ตัว นี่นะครับ ล็อกสี่ตัวตรงนี้นะครับนี่ เราค่อยๆงัดขึ้นมานะครับ งัดของผมอะ ผมงัดยังไงก็ได้เพราะว่า control ตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่สำหรับรถเพื่อนๆเนี่ยควรจะหาพลาสติกนะครับ ที่ เหมือนที่เขางัด control หน้าที่ช่องแอร์พวกนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้จะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ก็หวังว่าคลิปแนะนำในการสับเปลี่ยนตัวเก็บของบน control หน้านะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับรถท่านใดที่เป็นตัวธรรมดา แล้วต้องการที่จะใส่ตัวเก็บของตัวนี้ ก็เอาแนวทางผมไปลองทำดูนะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ